กานพลูอีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญในอาหารไทย มักใช้เป็นเครื่องเทศเพื่อแต่งกลิ่นอาหารหรือเครื่องตุ๋นยาจีนทำน้ำซุปต่างๆ รวมถึงยังเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารวานิลลิน ซึ่งเป็นสารให้กลิ่นวานิลา อันเป็นส่วนผสมในการทำเบเกอรี่แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากใช้ประโยชน์ด้านการทำอาหารและเบเกอรี่แล้ว กานพลูยังถูกใช้ประโยชน์ในด้านการบำรุงสุขภาพ รักษาโรคและใช้กลิ่นของมันเพื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆจะชวนทุกคนมารู้จักกานพลูในแง่มุมต่างๆเพื่อให้รู้ถึงสรรพคุณและประโยชน์ที่มากมายของพืชพันธุ์ชนิดนี้ กานพลูคือ กานพลูคือพืชชนิดหนึ่งมีลักษณะเป็นไม้ยืนต้นสูงใหญ่ความสูงโดยประมาณอยู่ที่ ห้าถึงสิบ เมตร หรือบางต้นอาจสูงได้ถึง ยี่สิบ เมตร ลักษณะที่สังเกตได้คือจะมีเรือนยอดเป็นรูปกรวยคว่ำแตกกิ่งต่ำส่วนของลำต้นจะตั้งตรงเปลือกเรียบสีเทาใบกานพลูจะเป็นใบเดี่ยวออกเรียงตรงข้ามมีก้านใบเล็กเรียว ปลายใบเรียวแหลมขอบเรียบแผ่นใบด้านบนเป็นมันมีต่อมน้ำมันมากมีสีแดงหรือน้ำตาลแดงส่วนดอกออกเป็นช่อดอกสั้นๆหรือดอกตูมแทงออกบริเวณปลายยอดหรือง่ามใบบริเวณยอดแตกแขนงออกเป็นกระจุกสามช่อมีจำนวน หกถึงยี่สิบ ดอกดอกมีใบประดับรูปสามเหลี่ยมยาว สองถึงสาม มิลลิเมตร กลีบเลี้ยงสี่กลีบสีเขียวอมเหลืองและมีสีแดงประปรายผลกานพลูเป็นผลเดี่ยวมีหนึ่งเมล็ดมีรูปไข่กลับแกมรูปรีเมื่อแก่จะมีสีแดงเข้มออกคล้ำแต่เดิมกานพลู เป็นพืชท้องถิ่นอยู่ในหมู่เกาะโมลุกกะทางตะวันออกของประเทศอินโดนีเซียด้วยมีกลิ่นหอมโดยเฉพาะดอกตูมทำให้มีการนำมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่เมื่อ สองร้อยเจ็ด ปีก่อนคริสตกาลโดยมีบันทึกว่า จักรพรรดิจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่นใช้ดอกกานพลูอมไว้ในปากเพื่อดับกลิ่นปาก นอกจากนั้นยังถูกนำมาใช้ในการปรุงตำรับยาจีนหลายแขนง สำหรับเป็นยาช่วยย่อยอาหารยาแก้ท้องเสียยาแก้ไส้เลื่อนยารักษาโรคผิวหนัง กลากเกลื้อนและฮ่องกงฟุตก่อนที่ราวคริสตศตวรรษที่สี่กานพลูจะถูกนำเข้ามาเผยแพร่ในทวีปยุโรปจนกลายเป็นสมุนไพรที่มีราคาสูงและหายากมากในเวลาต่อมาเมื่อได้รับการวิจัยและค้นคว้าจนทราบสรรพคุณทางยาต่างๆจึงนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์ด้วย สำหรับในประเทศไทยมีการนำกานพลูมาปลูกบ้างแต่ไม่เป็นที่แพร่หลายพบเพียงการปลูกสำหรับใช้เป็นยาในครัวเรือนเท่านั้น แต่เนื่องจากความต้องการใช้กานพลูในการผลิตเครื่องเทศและสมุนไพรมีความต้องการสูงกานพลูในประเทศจึงไม่เพียงพอกับความต้องการการใช้กานพลูในประเทศจึงถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศเป็นหลัก โดยมีปริมาณการนำเข้ามากกว่า หนึ่งร้อย ตันต่อปีส่วนใหญ่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียเป็นหลักส่วนประเทศอื่นมีเพียงเล็กน้อยเช่นจีนบัลแกเรียและอินเดียสรรพคุณของกานพลูการนำกานพลูมาใช้ประโยชน์โดยทั่วไป มักนำส่วนที่เป็นดอกตูมผลต้นเปลือกใบรวมไปถึงนำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยมาใช้งานโดยเมื่อพิจารณาจากส่วนต่างๆจะมีสรรพคุณดังต่อไปนี้หนึ่ง ช่วยระงับอาการเจ็บปวดได้สารยูจีนอลในน้ำมันหอมระเหยของดอกกานพลูมีฤทธิ์ช่วยระงับอาการเจ็บปวดได้โดยผลการทดลองเมื่อนำน้ำมันหอมระเหยสกัดด้วยสารเอทานอลฉีดเข้าไปในหนูทดลองในขนาดความเข้มข้น ห้าสิบ หนึ่งร้อยและสองร้อยมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมแล้วฉีดกรดอะซิติกเพื่อเหนี่ยวนำให้เกิดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณช่องท้องไรติงซึ่งทำให้เกิดอาการเจ็บปวดปรากฏว่าสามารถลดอาการปวดไรติงของหนูได้สูงถึงร้อยละเจ็ดสิบห้า หกสิบหก และหกสิบห้าตามลำดับสอง รักษาอาการที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร กานพลูมีฤทธิ์ช่วยรักษาและแก้อาการที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารได้ โดยเป็นส่วนประกอบสำคัญในตำรับยารักษาไทย กลุ่มอาการทางระบบอาหารประกอบด้วย ยาธาตุบรรจบ มีส่วนประกอบของกานพลูร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆมีสรรพคุณบรรเทาอาการท้องอืดเฟ้อและอาการท้องเสียที่ไม่เกิดจากการติดเชื้อและตำรับยาประสกานพลูมีกานพลูเป็นองค์ประกอบหลักและมีสมุนไพรชนิดอื่นๆในตำรับมีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อจากอาหารไม่ย่อยเนื่องจากธาตุไม่ปกติสอดคล้องกับผลการศึกษาปัจจุบันที่พบว่าเมื่อทำเป็นน้ำมันหอมระเหยที่สกัดด้วยแอลกอฮอล์ จะมีฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการแน่นจุกเสียดได้สาม แก้ลมแก้พิษบำรุงโลหิตในตำรายาของไทยมีการบันทึกถึงการใช้กานพลูในการแก้ลมแก้พิษบำรุงระบบไหลเวียนโลหิตหลายตำรับตัวอย่างเช่นในพิกัดตรีพิษจักรซึ่งว่าด้วยตัวยาที่มีรสซึมซาบไวดังกงจักรสามอย่างมี ผลผักชีล้อมผลจันเทศและกานพลูซึ่งมีสรรพคุณแก้ลมแก้พิษเลือดแก้ธาตุพิการบำรุงโลหิตพิกัดตรีคันธวาสคือการจำกัดจำนวนตัวยาที่มีกลิ่นหอมแก้ลมสามอย่างมีผลเร่วใหญ่ผลจันเทศและกานพลูมีสรรพคุณ แก้ธาตุพิการแก้ไข้อันเกิดแต่ดีแก้จุกเสียดในยารักษากลุ่มอาการทางระบบไหลเวียนโลหิตแก้ลมปรากฏในตำรับยาหอมเทพจิตและตำรับยาหอมนวโกฏโดยมีส่วนประกอบของกานพลูร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆในตำรับ มีสรรพคุณในการแก้ลมวิงเวียนแก้อาการหน้ามืดตาลายใจสั่นคลื่นเหียนอาเจียนแก้ลมจุกแน่นในท้อง